สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Enjoy Home Phase สาม อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานะครับ หลายๆคนนะครับ ไม่ใช่ว่าหลายๆคนสิคนส่วนใหญ่โดยปกตินะ เป็นคนที่ขยันมากๆ ขยันมากๆ แต่เราชอบละเลยผลลัพธ์ คนส่วนใหญ่เป็นคนที่ขยันมากๆ แต่เราชอบละเลยผลลัพธ์ เราชอบละเลยผลลัพธ์ในชีวิตของเราว่ามันจะนำเราไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งใจไว้หรือเปล่า แต่เราโคตรขยันนะ วันนี้เรากำลังทำงานอะไรอยู่ มันส่งผลยังไงกับตัวเอง งานที่เราจะต้องทำจะต้องเป็นงานที่ สำคัญแต่ไม่เร่งด่วนจำไว้ งานที่เราจะทำจะต้องเป็นงานที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน ส่วนใหญ่คนจะหลง นะครับ ไปทำงานที่ เร่งด่วนและไม่สำคัญ ส่วนใหญ่เราจะหลงไปทำงานที่เร่งด่วนและไม่สำคัญ อ่า เช่นอะไรล่ะ เช่น อ่า อ่า เขาบอกว่าพอดีจะต้อง มี อ่า อะไรล่ะ มีงาน แก้ไขเกี่ยวกับหน้างานโดยด่วน อ่า พอดีเชิงชายขาด อ่า หนึ่งชิ้น <laughs> ยกตัวอย่างนะ พอดีเชิงชายขาดหนึ่งชิ้นเฮียต้องมาหน้างานด่วนๆเลย เจ๊ต้องมาหน้างานด่วนๆเลย พอดีกระเบื้องขาดหนึ่งชิ้น อ่า เราโอ้โหวิ่งไปบางคน เดินทางเป็นร้อยๆกิโลเพื่อที่จะไปซื้อเชิงชายหนึ่งเส้น ซื้อกระเบื้องหนึ่งแผ่น มีนะครับ งานมัน สำคัญ นะครับ แต่ว่ามันก็เร่งด่วน งานมันงานมันสำคัญในระดับหนึ่งแต่มันไม่ได้สำคัญมาก แต่มันมีความเร่งด่วนในตัวของมัน เพราะอะไร เพราะ ช่างผู้รับเหมาทีมงานเรา เขาเร่งรัดมาไง เขาเร่งร้อนมาไง เราก็เลยเผลอไปทำหลายๆอย่างที่มันไม่สำคัญ แต่มันเร่งด่วน เข้าใจไหมครับ วันนี้เราจะต้องเข้าใจแล้วว่าผลลัพธ์ของเรา มันเป็นยังไง และเรากำลังทำอะไรอยู่ สิ่งที่เราจะต้องทำนะนะครับ เรียงลำดับความสำคัญให้ดีในแต่ละวัน ตื่นเช้ามาต้องมีเป้าหมายมีแผนชัดเจน เรียงลำดับความสำคัญให้ดี และห้ามเผลอ ไปทำงานที่ไม่สำคัญแต่เร่งด่วนเยอะแยะมากมาย สำคัญและเร่งด่วนก็มีนะ แต่อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องไปทำเสมอไป เรานะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของโครงการเป็นคนที่มีเป้าหมายเยอะแยะมากมาย อยากที่จะแบ่งปันส่งต่อเรื่องราวดี เราจะต้องทำงานที่ สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน เราจะต้องทำงานที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วนหมายความว่าไง ยกตัวอย่างงานสำคัญแต่ไม่เร่งด่วนเช่นเป้าหมายครับ เป้าหมายของเรา การวางแผนงาน การวางแผนโปรเจกต์ การบริหารจัดการเกี่ยวกับกระแสเงินสด การขาย การรวบรวมข้อมูล นะครับรวบรวมเอกสารเพื่อในส่วนของลูกค้าเพื่อนำไปขอสินเชื่อในโอกาสต่อไปวางแผนเพื่อจะขอสินเชื่อในโอกาสต่อไป เป้าหมายความฝัน การบอกรัก การดูแลซึ่งกันและกัน เป็นงานสำคัญแต่มันไม่เร่งด่วนเราก็เลยไม่อยากที่จะทำหลายๆคนไม่มีโอกาสแม้จะบอกรัก คนที่เรารัก คนที่เราหวังดีหลายๆคนไม่มีโอกาสที่จะหยิบยื่นอะไรให้ด้วยซ้ำไปเพราะเรารู้นะเรารู้นะว่ามันสำคัญแต่เราคิดว่ายังไม่ถึงเวลาหรอกยังไม่จำเป็นดอกไม่เป็นไรหรอก นี่แหละครับ คือกระบวนการวิธีการเรียบเรียงลำดับความสำคัญของคนเรามัน อ่า มันไม่ถูกต้อง เราชอบไปทำงานที่ ไม่สำคัญแต่เร่งด่วน เอาเวลาไปทำตรงนั้นยกตัวอย่าง เวลาเราขับรถผ่านไปผ่านมาเห็นเขามุงนะเห็นเขามุงกันเฮ้ยเป็นไรเกิดขึ้นมีปัญหาอะไรหรือเปล่าไงอ่าเขาอาจจะเกิดอุบัติเหตุแต่ว่าเขาช่วยเหลือกันได้เรียบร้อยหมดแล้ว เราก็ไปจอดรถสอบถามคุยกับเขาเป็นชั่วโมงเป็นชั่วโมง มีครับคนอย่างนี้เยอะแยะมากมาย อ่าบางคนปุ๊บ กะว่าจะใช้ช่วงเวลานี้ในการผลิตคอนเทนต์อะไรบางสิ่งบางอย่างพอเปิดเข้าไปเจอวิดีโอ หรือว่าเจอ ภาพยนตร์เจอละครที่เรา เฮ้ยอยากที่จะดูแล้วเออดูดูสักนิดนึงสักห้านาทีสิบนาทีไปมาดูเป็นชั่วโมงก็มีครับ เราชอบเบี่ยงเบนความสนใจและชอบเขาเรียกว่าจัดสรรเวลาไปทำงานที่มันไม่สำคัญแต่มันรู้สึกว่ามันเร่งด่วนมันถูกใจเรา มันยั่วอารมณ์เรา นะครับมันดึงดูดเราแค่นั้นเอง ดังนั้นนะครับ ดูที่เป้าหมายและก็พิจารณาผลลัพธ์ของเองณปัจจุบันนี้ ว่าเราได้ทำงานที่ สำคัญแต่ไม่เร่งด่วนหรือเปล่า ท่านเจ้าของโครงการทุกๆคนหรือว่าคนที่ประสบความสำเร็จทุกๆคนเราจะต้องเลือกทำงานที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วนที่จริงมันคือที่จริงมันก็เร่งด่วนมันก็มีแผนงานมีอะไรของมันแหละแต่เรารู้สึกว่ามันไม่มีใครมาเร่งไม่มีใครมารีบไม่มีใครมา คอยกระตุ้นเราไม่มีระยะเวลาชัดเจนที่ว่าเฮ้ยมันหมดเวลาแล้วนะคุณจะต้องรีบทำไม่งั้นคุณจะต้องถูกลงโทษจะต้องมีความผิดอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยไม่อยากที่จะทำยกตัวอย่างเช่นความฝัน เป้าหมาย แผนงานการบริหารจัดการโปรเจกต์การบริหารจัดการงานอะไรบางสิ่งบางอย่าง คอนเทนต์ในสิ่งที่เราบอกกัน รู้ว่ามันสำคัญ แต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยว จบเฟสนี้ค่อยทำ เดี๋ยวโอนหลังแรกค่อยทำ เดี๋ยวพอมันสุดๆจริงๆแล้วค่อยทำ จะเป็นกันซะอย่างนี้ครับ ดูที่เป้าหมายแล้วก็ผลลัพธ์ ว่าเราจะ พิจารณาเลือก นะครับทำงานอะไร ไม่ใช่ว่ามีอะไรผ่านเข้ามาก็เขาเรียกว่าเอ็นเอียงหรือว่าวิ่งไปตามขวดไม่ใช่ โอเคนะคนส่วนใหญ่ทำงานที่ ไม่สำคัญแต่เร่งด่วน คนส่วนใหญ่เลือกทำงานที่ไม่สำคัญแต่เร่งด่วน เพราะเขาไม่มีวิจารณญาณในการคิดว่าอะไรมันจะนำไปสู่เป้าหมายหรือไม่หรือว่าไม่นำไปสู่เป้าหมาย อะไรที่มันอยู่ตรงหน้าอะไรที่มันยั่วอารมณ์อะไรที่มันดึงดูดที่คนส่วนใหญ่เขาสนใจฉันจะไปลุยฉันจะไปหมกมุ่นอยู่เขาตรงนั้นแหละ ไม่เอา อยากให้ทุกๆคนในแต่ละวันได้ทำนะครับงานได้ลงทุนได้ อยู่บนเส้นทางของตัวเองที่จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เราตั้งใจจริงๆไม่งั้นเราจะเสียพลังโคตรเยอะผ่านไปหกเดือนหนึ่งปีผลลัพธ์ไม่ได้แตกต่างอะไรมากมายเพราะเรายังไม่ได้ โฟกัสอย่างถูกจุด โอเคนะเลือกทำงานให้ถูกจุดให้ถูกที่ นะครับเลือกพิจารณาใคร่ครวญลงมือทำด้วยตัวของเราเองอย่าให้สิ่งรอบนอกบุคคลอื่นสถานการณ์อื่นมายั่วยุมาดึงเวลาของเราไป เดี๋ยวผลลัพธ์มันจะไม่ตรงตามที่เราต้องการ แล้วเจอกันนะครับสั้นๆง่ายๆผมอยากให้ทุกๆคนได้เริ่มต้นหนึ่งหลังแรกจริงๆโฟกัสได้ถูกจุดจริงๆอ่าอย่างเช่นวันนี้ นะครับเราสามารถโทรหาโทรหาโทรศัพท์หาเจ้าของที่ได้ไหมเจรจาต่อรองกับเจ้าของที่ได้ไหมแทนที่เราจะเอาเวลามานั่ง ดูโทรศัพท์ทั้งวัน มานั่งเครียดทั้งวัน นะครับหรือว่าไปทำอย่างอื่นบางคนก็ไปอะไรล่ะไป ถูบ้านเช็ดบ้านกวาดต้นไม้ตัดต้นไม้อะไรทั้งๆที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเป้าหมายของเราสักเท่าไหร่เลย ทำความสะอาดบ้านได้ทำกิจกรรมอย่างอื่นได้แต่คุณเอาเวลาที่สำคัญไปทำอย่างอื่นเพื่อที่จะไม่อยากที่จะลงมือทำในสิ่งที่มันสำคัญ เข้าใจไหมครับ โอเคนะแล้วเจอกันในไลฟ์ต่อๆไปอย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองนะครับการสร้างบ้านขายเริ่มต้นจากหนึ่งหลังก็ได้แล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับคุณบีคุณสุพันนีคุณสุภอัตคุณพรศักดิ์ทีมงานเราทุกๆท่านนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ Enjoy Home Phase สามอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานะไม่ใช่เฟสห้าหรือเฟสหกหรือเฟสหกนะครับ สวัสดีครับคุณแดน